สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาสายหลวงปู่นาคหลวงปู่หินวัดระฆังนะครับ วันนี้ผมบุ บางอ้อก็เอาพระ หลวงปู่หินวัดระฆังที่เนื้อเข้มๆจัดๆมาให้ชมกันนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในคลิปซีรีส์ส่องพระ 3 นาทีเนี่ยผมเคยทำ พระหลวงปู่หินวัดระฆังเนื้อจัดๆให้ดูหรือยัง คือเนื่องจากว่า ทำเยอะมากจริงๆนะผมทำคลิปเยอะค่อนข้างเยอะครับดังนั้นน่ะ ผมก็จะลืมไปว่าเอ๊ะผมทำคลิปอะไรไปแล้วบ้างนะครับ องค์นี้ ดูกันเพลินๆครับ องค์นี้ผมเข้าใจว่าเป็นพระที่ถูก ฝนแล้วก็หมายถึงว่าฝนข้างนะครับ ฝนข้างเพื่อใส่ตลับแต่ว่าไม่ได้ฝนเยอะนะครับแล้วก็ถูกการใช้มานะครับพระก็เลยเนื้อแบบ จะหนึบนุ่มนิดนึงคือมีหลายท่านถามผมว่าทำไมเนื้อของหลวงปู่หินวัดระฆังถึงได้ดูแบบ เนื้อแบบเหมือนกับ ฟูๆเป็นแบบปูนๆอย่างเงี้ยนะครับจะมีผงเก่าผสมอยู่เยอะเหรอ ก็ต้องบอกว่า มัน คือถ้าพระใช้อ่ะคือมีพี่คนหนึ่งที่เป็นอาจารย์ผมนะครับเคยบอกว่าถ้าใช้อ่ะเนื้อจัดสวยเลย เนี่ยครับ คลิปที่ผม ไม่ได้แบบมา บอกเรื่อง ตำหนิพิมพ์ทรงวิธีการดูนะครับเพราะว่าพระองค์นี้ถูกฝนมาแต่ว่า ผมอยากให้ดูเนื้อมวลสารขององค์พระนะครับ โอ้ยทำไมจับโฟกัสไม่ได้เลย นี่ครับ พระที่ใช้อาจจะ เนื้อเข้มแล้วก็หนึบนุ่มมากนะครับ นี่ครับ สูงกว่านี้อีกนิดนึงได้ไหมนะเดี๋ยวนะ จะดูรู้เรื่องไหม โอ้มากไป เนี่ย ในความเนื้อจัดก็จะเห็นเม็ดขาวๆมวลสารผงเก่าวัดระฆังขึ้นให้เห็นเนี่ย ตามตำราของท่านพระอาจารย์เที่ยงได้ระบุไว้นะครับว่า ท่านผสม ผงเก่าของวัดระฆังแล้วก็ผงเก่า ผงกรุปิลันทร์แล้วก็ผงกรุ วัดสามปลื้มนะครับดังนั้นเนื้อก็จะ เห็นเม็ดขาวๆแล้วก็เม็ดเห็นไหมครับเม็ดสีเทาๆเข้มๆเนี่ยพวกนี้ กระจายกระจายอยู่ทั่วทั้งองค์พระนะครับเทาๆเข้มๆเขาก็เชื่อว่าเป็นผงปิลันทร์เนื้อขาวๆจุดๆเม็ดๆก้อนๆนี่ก็จะเป็น เชื่อว่าเป็นของ ผงเก่าสมเด็จนะครับ ดูดิ ด้านหลังนี่ ดูดิโอ้โห นะครับแล้วผงเก่าก็กระจายทั่วเนี่ยนะครับ เนี่ยถือว่าเป็นเสน่ห์มากเลยนะสำหรับคนที่ชอบสมเด็จอะส่วนใหญ่ พระสวยเนี่ยบางทีราคาก็ไม่เท่าพระใช้เนื้อจัดที่แบบเนื้ออย่างเงี้ยเนื้อจัดๆอย่างเงี้ย นะครับแล้วจะมีสาสีน้ำตาลขึ้นในผิวเนี่ยครับเห็นไหมครับ เป็นไงครับ คลาสสิกเนาะเวลาเราส่องพระเจอพระอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยเม็ดโอ้โหตรงกลางนี่ครับเม็ด ขึ้น ให้ดูอีกทีนึง เพราะมีหลายคนชอบบอกว่าผมส่อง ให้เห็นเนื้อมวลสารน้อยอยากดูพระเนื้อจัดๆอะไรเงี้ยนี่ผมจัดให้เลยครับสำหรับบุ บางอ้อ ตรงนี้ จัดไปนะครับ ก็ไม่รู้ว่าชอบกันไหมครับถ้าหากว่าไม่ได้บอกเรื่องตำหนิทรงแล้วก็เน้นส่องเนื้อกันอย่างเดียวยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าอยากให้ปรับปรุงอะไรนะครับ สำหรับวันนี้บุ บางอ้อก็ขอลาไปก่อนนะครับขอบารมีองค์หลวงปู่หินวัดระฆังได้ปกป้องคุ้มครองรักษา ทุกท่านทุกคนนะครับที่ร่วมกันรับชมสำหรับวันนี้บุ บางอ้อขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ